ครับ วันนี้ครับเรามาอยู่ที่ kidzoona ที่เดอะวอล์คโอ้โหแล้ว โอ้ไม่โอ้ไม่โทรศัพท์ผมหายไม่นะทุกคนทุกคนเห็นผมไหม
นี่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 
โอเค ว้าว โอ้เมื่อกี้โทรศัพท์ผมจมเลยไปในดินไม่ และตรงนี้ก็มีเบอร์กดดีโอ้ไม่โอ้โอ้โอ้ตอนนี้ลูกบอลสีฟ้าบังหน้าจอผมเลยเห็นไหมเกรีบๆเดินมา Come on come on come on เกเล่นสไลเดอร์ดีกว่า นะ โอ้ไม่ พี่จะขึ้นตรง เดี๋ยวผมจะขึ้นตรงตะข่ายนะผมจะเอาไอ้พวกนี้ออกจ้า โอ้ไม่มันขึ้นลำบากมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้อง เอา โอเค เร็วเลยพี่กำลังขึ้นมาอยู่ ได้ โอ้ยมัน ลงไปก่อนเลย เดี๋ยวพี่จับภาพให้ ลงเลย ทุกคนเดี๋ยวน้องผมลงไหม โอเค พี่กำลังขึ้นไปอยู่ มันขึ้นลำบากมาก เออ ไม่เห็นแล้วทุกคน โอ้ยโดนทิ่มตูด มาหนึ่งนะทุกคน ผมกำลังมา เดี๋ยว โอ้ ไม่อยากเชื่อว่าเราตัวสูงขนาดนี้ เนี่ยเขามีที่ขับเรือให้ด้วยนะ โอเคเดินลงไปข้างล่างกันเถอะทุกคน ว้าว ผมจะลงมาแล้ว ว้าว มันช่างหวาดเสียวเหลือเกิน ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะปาลงตรงนั้น ฟูเฟล ไป อ้อไม่ ผมจะมีมายากลให้ทุกคนได้ดูภายในสามสองหนึ่งไปได้ ลูกบอลลอยได้ แล้วพุ่งชนเข้าไป โอ้ไม่ทุกคนผมตก โอ้ไม่เมื่อกี้หล่นมาเจ็บมากเลย โอ้ทุกคนทุกคนเขาทำได้ยังไง ไปกันเถอะ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ไม่ทุกคนต้องผมไหมต้องผมไหมโอ้เห็นแล้ว โอ้โอเค นี่ผมขอปรับเป็นสปีด ครับ ผมดูนอนเลยครับ เก็ต นี่มีขึ้นไปเร็ว เร็ว พี่จะปีนขึ้นไปบ้าง ตอนนี้ครับน้องหมูก็กำลังจะปีนขึ้นไปนะ โอ้ ไม่ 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 เชี่ย แป๊บนึง รอผมด้วย มา ไปแล้ว เออ ไม่
เกม
พี่จะไม่ตกใช่ไหมอ่ะ จะไม่ตกใช่ไหม ตกไปนี่คือจบ จบชีวิต ไม่ต้องช่วย
อยากไปไหนเนี่ย ให้มันไม่ลงดิ
เออ พี่ว่าพี่ลงดีกว่า จ้ะ
นี่เดี๋ยวเกม
ไปเล่นโซนอื่นไหม
โอเค
ไป ผมจะไปเล่นโซนนี้ ไปกันเลย เข้าไป แกช่วยกลิ้งให้หน่อยนะ ไม่ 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 ช่วยกลิ้งเนี่ย ช่วยกลิ้งมาจากข้างหน้า โอเคครับทุกคน ดันมาข้างหลัง ดันมาข้างหลัง เอ๊ะ ไม่ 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 เอ๊ะ ดูจะไทย แกเข้ามาเร็ว เกตไปไหน เกตรอด้วย เออ ว่ะ วิ ว้าว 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 เวียนหัว เวียนหัว โอ้ คุณเห็นควันไหม โอ้ไม่ โอ้ ทุกคน ผมสิ้นชีพแล้ว ไปกันเถอะ คนเดี๋ยวเราจะมาเล่นโซนนี้กันนะครับ โอ้ไม่ จมบ่อบอล โอ้ จมบ่อบอลแล้วทุกคน ไม่ ทุกคน โอเค ชีวิตกูอะตายแล้ว โอเค เนี่ยครับ รู้ทุกคนเห็นผมไหม ว้าว เจ๋ง เอาละ ผมจะลงไปในสไลเดอร์นี้ ภายใน สาม สอง หนึ่ง ไปได้ มันก็ฟิตอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไปกันเถอะ เจอ เจอ เกรซรีบๆ ขึ้นมาเร็ว มาเร็ว แหละขึ้นมาเลย ขึ้นมา ขึ้นมาเลย เขี่ยลูกบอลออก เอาละครับ ตอนนี้ครับน้องผมเลยขึ้นมาแล้ว โอเค เดี๋ยวก่อนเกรซ เดี๋ยว อย่าเพิ่งลง